ขอบคุณมากครับมานั่งรับฟังกันท่านอำนวยนนทมาศ ที่อาจารย์พูดว่าไม่มีสามหลวงแล้ว อ๋อไอ้สามหลวงมันเป็นนิทานนิยายนะมันไม่มีตัวตนหรอก เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่พูดกันแล้วนะไม่ไม่พยายามเลี่ยงไม่ยอมพูดและหลวงหลวงก็เริ่มหายกันไปแล้ว คือต่อให้มันมีตัวตนนะท่านพระแท้อยู่ที่พระ มันไม่ได้อยู่ที่มีหลวงหรือไม่มีหลวงเราก็ไม่ดูที่พระดิ สมมุติว่าท่านทำเนี่ยนะท่านทำของท่านคนเดียวท่านก็ต้องทิ้งอะไรบางอย่าง ใช่ไหม ให้เรารู้สังเกตเรียนรู้ได้ ไม่ใช่ไปดูหลวงหลวงไม่เกี่ยวกับหลวง และหลวงหลวงมันทิ้งรอยอะไรบางอย่างให้เราศึกษาวัดค่าได้ไหมมันก็ไม่มีพอมันไม่มีปุ๊บมันจะเป็นพระแท้ได้ยังไง คือเราไม่ต้องไปให้ความสนใจเลยนิทานนิยายอ่ะไม่มีไม่มีค่า ไม่มีความสำคัญ ที่ผมบอกนะ พระจะแท้มันอยู่ที่สองอย่างเท่านั้นเอง มาตรฐานที่พระมีกับแม่พิมพ์แม่พิมพ์จะบ่งบอกขบวนการผลิตมาตรฐานจะกำกับว่าเป็นพระแท้ได้ ส่วน ส่วนพิมพ์ทรงมันก็เป็นเรื่องของพิมพ์ทรงแก่นกับพีเปลือก แก่นคืออะไรแก่นก็คือสาระสำคัญอันเป็นใจความสำคัญของเรื่อง ก็คือหัวใจ พิมพ์ทรงพิมพ์ทรงนี่เป็นแค่เปลือกเหมือนเปลือกไม้มันอยู่ข้างนอก ที่เป็นเปลือกเป็นรูปร่างเปลือกไม้ต่างๆอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ทรงนะ ถ้าเนื้อเนื้อก็คือเนื้อไม้เนื้อที่ ที่เป็นเนื้อไม้อะที่เรามาใช้อะ แก่นกระพี้เปลือกนะกระพี้ กระพี้นี่น่าจะติดกับเปลือก อีกทีนึงติดกับแก่นติดกับกระเปลือก ระหว่างอยู่ระหว่างเนื้อกับแก่น ส่วน ลัก ลักนี่ก็คือพวก ของที่ไปหุ้มเปลือกไว้ อะไรที่มันไปหุ้มเปลือกไว้อะลักอะเหมือนสีที่เราไปทาเปลือกไม้เอาไว้อะอันนี้คือลัก ทองคำเปลวก็คือ ทอง ของที่มันไปเปื้อนอยู่บนสีที่ทากับเปลือกอีกทีนึง แม้ความสำคัญมันห่างแก่นไปแล้ว แล้วก็ไอ้พวกเรื่องเล่าเหล่าหลวงหลวงเนี่ยมันเป็นแค่ถุงอ่ะ เป็นแค่ลมโชยรอบต้นไม้อ่ะ เวลาเราเรียนรู้เราจะไปเรียนรู้อะไรอ่ะ เราอยากได้ความรู้อะไร หลงทาง ไปเรียนรู้เรื่องหลวงแล้วไปเจอลูกหลวงหลานหลวงเหลนหลวง แล้วไงอ่ะความแท้ปะล่ะ แท้ไงอ่ะ ไม่รู้ เขามีตัวตนอ่ะมีเรื่องของมีไม่มีก็เรื่องของเขาดิเออไม่เกี่ยวกัน พระแท้ดูยังไงจะมีหรือไม่มีเกี่ยวกันตรงไหนอ่ะ ใช่ไหม อย่าไปให้เครดิตอย่าไปให้ความสนใจอย่าไปให้ความสำคัญ พระแท้ต้องดูที่พระดิคุณต้องไปหาว่าคำตอบว่าพระแท้เพราะอะไร ไม่ใช่พระแท้เพราะมีหงหลวงนะ เออเราอย่าไปหลงประเด็น อย่าไปหลงตามเกมอย่าไปเล่นเกมพวกเขา ไอ้พวกนี้มันก็จะสร้างมุกมามาเรื่อยเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนเป็นนู่นเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนรูปคนนู้นเปลี่ยนรูปคนนี้เปลี่ยนรูปหลวงนี้หลวงนั้นเอารูปนั้นมาตัดต่อปลอมนู่นปลอมนี่ใส่กันเข้ามาแล้วเราก็ไปตามตาม ให้ทำให้พระแท้นะ เราอย่าไปหลงประเด็นครับอย่าไปหลงประเด็น เป็นของใครเหรอ ถ้าไม่มีไม่มีหลวงแล้วที่เขาลงอ้าวท่านทำเองก็เป็นนี่ ท่านทำเองคนเดียวก็ได้ไม่เห็นต้อง ต้องให้ใครทำให้ เพราะทำ อย่างที่นะคิดง่ายๆอย่างที่ อะไรนะ ท่านท่านจะมีเวลาทำเยอะขนาดนั้นเลย เออท่านก็ทำไปของท่านทำไปทำทำได้ที่ท่านทำจะให้ใครทำถ้าท่านเป็นพระอุชาจะไปบอกให้ใครมานั่งบวชให้แทนท่านได้ไหม ไม่ได้หรอกท่านก็ต้องบวชของท่านเองนะ ท่านต้องมีวิธีทำของท่านเอง และสิ่งที่ท่านทำไว้นั่นแหละ ทำด้วยตัวของท่านเองนั่นแหละ มันจะทำให้เรานำพิสูจน์ได้ ท่านสุชาติบอกว่าพระแท้ต่อให้ล้างให้ขัด จนเอี่ยมสะอาดพระก็ยังแท้อยู่เพราะว่าเราไม่ได้ล้างความเป็นมาตรฐานที่พระมีออกไปได้ถูกถูกถูกต้อง ถูกต้องท่านหนุ่มถูกต้อง ท่านพงศิริประสานศักดิ์เห็นหน้าพระองค์ละแปดล้านเมื่อเร็วนี้ผมคงหาแท้ไม่ยากและ นะ มองมองทางขอบกรอบกระจกก็น่าจะเป็นคำตอบได้นะ พื้นที่นอกซุ้มเยอะเกินเกิดรอยขอบมาด้วยไอ้พื้นที่รอบนอกนอกซุ้มที่มันเยอะเกินเนี่ย จริงๆจริงอยู่จริงอยู่ว่ามันจะมีพิมพ์ฐานแซม กับฐานคู่ที่มีโอกาสที่เนื้อพิมพ์เนื้ออยู่นอกซุ้มอ่ะเนื้อเนื้อเกินอยู่นอกซุ้มอ่ะค่อนข้างเยอะหน่อยนึง แต่ว่า มันจะไม่มีกรอบกรอบกระจก นะเขาจะมีเกินไปกว่า พิมพ์ทรง พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เจดีย์อะไรอย่างเงี้ย เขาเขาจะเขาจะมีกว้างไปกว่านิดนึง ในพิมพ์ฐานแซมกับฐานคู่เท่านั้นนะ แต่เขาไม่บานเหมือนกับของวัดเกศไชโย นี่เขาจะชะลูดขึ้น แบบนี้จะมีพื้นที่สองพิมพ์นี้สามพิมพ์เนี้ยจะมีพื้นที่ด้านนอกซุ้มเยอะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วมีพื้นที่นอกซุ้มเยอะนะพิมพ์อื่นนะถ้าไม่ใช่สามพิมพ์นี้อ่ะ เรียบร้อย โยนทิ้งได้เลยครับ ท่านสุชาติบอกว่าคงมีคนวิ่งหาพระองค์ที่จะใกล้เคียงอีกเยอะๆเพราะความไม่รู้ว่าแท้หรือเท็จครับท่าน ก็ประมาณนั้น คือจริงๆแล้วมันไม่รู้ว่าการที่ อย่าลืมว่าหนึ่งผลประโยชน์นะเราก็ไม่อยากจะไปติดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติอย่างที่ผมบอกเมื่อวานก่อนเนี่ย คือถ้า ถ้าผมเป็นคนตรวจพระนะแล้วผมเอาพระปลอมขึ้นมาเนี่ยแล้วผมอ้างว่าเฮ้ยเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วเฮ้ยพระนี้ปลอมนี่หว่าสมมุตินะเรารู้อยู่แล้ว เนี่ยผมซื้อมาแปดล้านครับ ยี่สิบล้านครับ เราก็เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ หรือกูไปหาหาแบบนี้ไปให้มันมั่งเอาเราก็หาไปต่อคิวต่อแถว รอ รอให้เขาดูใช่ไหมเผื่อเขาเข้าเข้าตา พอเขาเล่นอย่างนั้นแท้นี่เราก็ไปยืนต่อแถวเผื่อเราจะได้สักล้านสองล้าน รอไว้ ปฏิสนธิไปเรียบร้อย มันบล็อก เขาเรียกว่านะ ปฏิสนธิในรังไข่เรียบร้อยมันก็สร้างเชื้อมาบล็อกคือจะซื้อจริงหรือไม่จริงหรืออะไรนี้เราไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าคุณไปให้เขาดูอย่าลืมว่ามีค่าใช้จ่าย ท่านชินชินนฤทธิ์บอกว่าหายนะพระเครื่องอืมใช่ชมรม หายนะพระเครื่องแห่งประเทศไทย มันเริ่มหายนะแล้วมันดูไม่ออกพระเก่าพระโบราณนี่หาคนดูไม่เป็นแล้วนะ แทบจะหายาก นะแต่ผมเนี่ยชอบเต็มพื้นที่ผม ดูง่ายพระพระเก่าพระโบราณจะดูง่ายกว่าพระสมเด็จที่ทำ ท่านประจักษ์บอกว่าผมแชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับ แชร์แชร์กันไปให้เพื่อนๆเราได้เรียนรู้กันบ้างนะเผื่อใครมานั่งฟังแล้วเขาจะได้ฉุกคิด ได้ข้อคิดอะไรก็ดีแล้วเราก็จะใช้ความรู้ใหม่เนี่ยไปด้วยกันไม่ใช่ผมใช้คนเดียว เพื่อนๆก็จะได้ข้อคิดแล้วก็ให้ความรู้อ่ะมันเดิน เดินปัญญาของเราเดินและเดี๋ยวเราจะเข้าใจพอเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะสนุกเราจะสามารถสร้างเกราะแล้วก็อนุรักษ์ได้ถูกต้อง บนทางที่ถูกต้อง อันนี้เป็นสิ่งดีความรู้เป็นสิ่งดีนะผม นะบัณฑิตชื่นชมความรู้ นะบัณฑิตเขาจะชื่นชมความรู้ ท่านสุชาติบอกว่าพระแท้นอกพิมพ์เราสามารถนำเข้ามาในระบบได้ครับ เพราะว่ามีมาตรฐานที่ดีแล้วก็เป็น พระแท้ได้ครับ ครับครูบนความรู้เดียวกัน ตอบเหมือนกันโดยไม่ต้องนัดหมายกันไว้บนความรู้ที่ถูกต้องดีแล้วใช่ คือเห็นวันไหนมันก็ตอบเหมือนกันไปให้ให้คนที่รู้นะในอนาคตที่จะมีคนที่รู้เกิดขึ้น คือถ้าใครที่รู้ที่ถูกต้องเขาก็จะดูเหมือนกันไปตรงนี้ก็ถูกต้องไปตรงนี้ก็ถูกต้องโดยไม่ได้นัดหมาย แท้เพราะอะไรเขาต่างคนต่างอธิบายแท้ได้เหมือนกัน เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละเป็นนิมิตหมายแล้วจริงๆตอนนี้มันดูได้กันแล้วนะ มันไม่ใช่ผมพูดลอยๆทุกคนดูได้แหละในในกลุ่มในกลุ่มผมไม่ต้องนัดหมาย คนเล่นพระเก๊ คนคนก็เก๊ครับครูแต่บางทีคนอื่นแยกไม่ออกนะ แยกไม่ออก คนพวกนั้นเขาจะขายได้อย่างเดียวพระแท้ขายได้เขาจะอ้างว่าพระแท้ขายได้อย่างเดียวครับก็เรื่องครับ ท่านกฤษดา อัมพรหลวงวิจารณ์เจไนเป็นเจ้าของร้านทองเยาวราช จริงไหมครับหรือแค่อุปโลกอุ้ยเมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้บอกเป็นร้านเจ้าของร้านทองนะอันนั้นลูกหลานป้าเขาบอกเขามีป้าเป็นร้านทอง <laughs> บอกผมบอกแล้วอย่าไปให้เครดิตนะอย่าไปให้เครดิตไม่ต้องสนใจอะไรเลยก็ได้สนใจเราอยากรู้พระแท้หรือเราอยากจะรู้ว่าเขา เขาเขามีพื้นที่พื้นพื้นเพยังไงถ้าอยากจะรู้อ่ะ คุณไปตรวจสอบนะ ท่านกฤษดาไปตรวจสอบไอ้นี่ท่านลองพิมพ์ใน Google หาเรื่องนามสกุลพระราชทาน เดี๋ยวท่านจะเจอความจริงหาหลวงวิจารณ์เจนายดู ถ้าไม่มีก็คือไม่มี แต่อย่าบอกว่าเฮ้ยเขาอาจจะตกค้างตกหล่นมันจะมีมันจะมีตกค้างตกหล่นอยู่ สมัยอยุธยาด้วยเป็น ข้าราชการในยุคอยุธยาเขายังเอามาพระราชทานนามสกุลให้ นะ อย่าไปให้เครดิตปล่อยไปเพราะว่ามันเป็นแค่ลม นิทานนิยาย มันเป็นแค่ลมที่ผ่านต้นไม้ล้อมรอบอยู่บนต้นไม้ เราอยากจะรู้พระแท้อย่างไรเราต้องไปดูที่แก่นแก่นของไม้แก่นของเรื่อง อย่าไปให้ความสำคัญ นะ ช่างเขาปล่อยไปนะเขาจะยังยังไงกับช่างเขาไม่เป็นไรอย่าไปหลงประเด็น นะอย่าไปหลงประเด็น ท่านบรรพต หลวงท่านนี้ไม่มีตัวตนใช่เราก็ไปหาประวัติไปหาความจริงเอาความจริงไปจับเดี๋ยวเราก็จะเจอเอง ไม่มีปัญหา พอเรารู้แล้วไงพอเรารู้คำตอบแล้วนะอะไรที่มันไม่ใช่คำตอบเนี่ยเออมันก็เออมันก็อย่างนี้แหละมันก็ไปไปมามามันก็ต้องวนกันอยู่อย่างนี้เพราะมันจะมีเรื่องปรับเปลี่ยนไปเรื่อย อะไรเงี้ยมุกใหม่ของเซียนจะมาเรื่อยแต่ว่าแก่นแท้ของมันมันไม่เปลี่ยนแปลงนะ นะมาตรฐานมันก็ยังคงเดิมอยู่ ที่ผมพูดเรื่องมาตรฐานเนี่ยเพราะมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ความเชื่อความรู้บนความเชื่อของเซียนที่เราเคยเรียนรู้มาที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย มันไม่รู้แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อไปเรื่อยๆเพื่อมาหาไอ้จุดที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย คือมาตรฐานที่ที่ผมรู้เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลง มันเป็นความจริงเขาก็จะย้อนกลับมาที่ความจริงแต่กว่าเขาจะคานมาถึง เขาจะต้องไปลบล้างความเชื่อเดิมๆเรื่องเนื้อเรื่องพิมพ์เรื่องความเก่า เมื่อก่อนนี้ไม่เคยพูดเรื่องแม่พิมพ์พอผมบ่นมากๆก็เอาแม่พิมพ์มาพูด แล้วก็มาแสดงมาอะไรก็แล้วแต่มันก็ผิด อธิบายยังไงมันก็ผิด บนความไม่รู้จักไม่รู้จริงนั่นแหละมันผิด นะส่วนเรื่องเหรียญถ้าถ้ามันเป็นเหรียญปลอมเก่าเก๊เก่ามันจะบวมมันจะหมุนได้มันจะอะไรอย่างเงี้ย นะมันไม่ได้มาตรฐานแรงอัดไม่ได้มาตรฐานเพราะมันควบคุมตั้งแต่วัสดุไม่ได้ วัสดุความหนาของเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันคุมไม่ได้มันก็มีปัญหาเรื่องการปั๊ม การรีดทองแดงการอะไรอย่างเงี้ยแผ่นทองแดงที่รีดมาไม่เท่ากันมั่งอะไรมั่ง น้ำหนักของเครื่องที่ปั๊มอ่ะ มันควบคุมน้ำหนักไม่ได้ มันไม่ได้มาตรฐานไง ประมาณนั้นเหรียญมันก็แยกได้ตรงตรงจุดนะเหรียญบวมเหรียญอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เหรียญแตกกระแทกไปมากๆเหรียญมันก็แตกอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันก็แยกได้นะถ้าเราเรียนรู้จริงมันแยกได้แต่อย่างพระเนื้ออย่างพระสมเด็จอย่างเงี้ยต้องต้องชำนาญจริงๆถ้าเรารู้จุดรู้อะไรแล้วเนี่ยโอ้ยหมูนะเด็กๆเลย ดูปุ๊บรู้เลยอย่างเงี้ย นะ ให้ไปดูที่ผมบอกให้ไปดูความรู้คนเขายึดอะไรเป็นหลัก และไอ้สิ่งที่เขายึดเนี่ย มันได้คำตอบแท้ไหม ยึดเนื้อเป็นหลักยึดดินเป็นหลักยึดความเก่าเป็นหลักยึดหลงหลงเป็นหลัก ยึดรอยตัดต่อเป็นหลักยึดลับเป็นหลัก อะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะล่ะถ้าไม่ได้ก็ห่างห่างคนพวกนี้ไว้ เราจะไม่ได้ความรู้อะไรนอกจากความเชื่อ ท่านอำนวย นนทมาศสุดยอดครับอาจารย์แก่นกระพี้เปลือก พระแท้อยู่ที่พระไม่ใช่อยู่ที่ เซียนพูดโดนใจมากใช่ไม่ใช่อยู่ที่ผมด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ที่ผมบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแท้องค์นี้แท้ อยู่ที่ความรู้ ของทุกคนนะที่เรียนรู้ไปอย่างถูกต้องนะแล้วก็พอรู้ถูกต้องใช่ไหม พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยพระแท้อยู่ที่พระ แล้วพอเรามาให้กันดูเนี่ยอ่ะ แท้เออมันอยู่ที่ความรู้ของแต่ละคนที่ได้รับไปนะพอดูปุ๊บอันนี้แท้อันนี้แท้ เออเนี่ยแหละสนุกนะเพราะเราเราไปซื้อมาเราก็ต้องรู้เราซื้อของแท้ใช่ป่ะ นี่บางทีเราไปซื้อกับเซียน ยังโดนพระปลอมเลย เพราะอะไรเพราะเซียนก็ใช้ความรู้แค่นั้นเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ เราก็ไม่รู้เราก็เก็บมาอยู่กับกงอยู่กับกงใช่ไหม พระพระแท้นั้นน่ะพระแท้อยู่ที่เซียนอยู่ที่คำพูดเขาอยู่ที่การรับประกันรับรองของเขาแต่ความรู้ใหม่สำหรับทางทางทางสมชายเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมเลยทุกคนเชื่อเองตัวเองได้จากความรู้ที่เรียนรู้ไปที่ได้รับไปเนี่ยพอมองปุ๊บ รู้เลยว่าแท้อย่างเงี้ยแท้ก็หยิบ แล้วเราก็มาดูกันก็เออก็แท้ นะมันจะไม่ได้ไม่ได้สนผมถึงบอกว่าเราอย่าไปยึดตำราเก่าแล้วเราอย่าไปยึดเซียน แต่ให้ยึดความรู้ นะตอนนี้ก็ผมก็ได้แต่บอกแนวทางว่า เออมันมันไม่ใช่พระแท้ต้องอยู่ที่พระไม่ได้อยู่ที่มีหลวงไม่ได้อยู่ที่อะไรผมก็จะบอกเลยตีทิ้งหมดเลยว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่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  ผมกล้าฟันทิ้งเนี่ยอันนี้ฟันทิ้งไปเลย ฟันธงมาตรงนี้นี่แม่พิมพ์กระบวนการผลิตแล้วก็มาตรฐานมาตรฐานมันอยู่ทางนี้ ไม่ใช่อยู่ที่ความเชื่อของคนของคนหลายๆคนมารวมกัน ไม่ได้อยู่อยู่ในความเชื่อตำราเก่าๆอ้างตำราเก่าๆ พระแท้อยู่ที่พระเลยตอนเนี้ย อยู่ที่องค์พระแต่ละองค์เลยดูจากหน้าพระกันเลย แล้วเดี๋ยวมันจะมีคำตอบ ไม่ได้จับพลังนะ ไม่ได้จับพลังเพราะจับพลังเลยมีผมคนเดียวที่จับได้หรือใครที่มีพลังก็จับได้อย่างเงี้ย ไม่ใช่พระแท้ต้องเรียนรู้ได้แล้วก็ อธิบายได้นะ นั่นแหละอันนั้นแหละจะสนุกแหละ มันจะสนุกตรงที่ทุกคนรู้เหมือนกันแล้วเราไม่ทะเลาะกันเออแท้โอเคแท้ครับ อย่างนี้นะเปลี่ยนใหม่ละพระแท้อยู่ที่หน้าพระ ท่านจักรจร บอกว่า องค์หลายๆล้านคือเหยื่อเศรษฐี แมงเม่าเศรษฐีฟอกเงินครับอันนั้นมันเรื่องของเขาเราผมจริงนะเราอย่าไปสนใจเรื่องภายนอกเราสนใจตรงที่ว่า ดูพระแท้กันให้เป็นก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องจะฟอกเงินจะอะไรนั่นมันเรื่องของเขา นะเราเราไม่ได้ไปยุ่งผมถึงบอกแล้วเราไม่ได้ไปไปแตะตรงเรื่องผลประโยชน์เราไม่แตะตรงที่ จะมีราคาหรือไม่มีราคาจะเป็นร้อยล้านสองร้อยล้านเรามาค้นหาความจริงกันก่อน เอาความจริงมาค่อยๆซึมซับเรียนรู้กันก่อนแล้วเราก็จะมองเห็นภาพ ความจริงความเชื่อเราเอาเอาแยกให้ได้ก่อน ท่านนักรบไซเบอร์บอกว่า เซียนพระตอนนี้ ไม่อยาก ตามหาพระแท้แล้ว ซื้อคนกันเองดีกว่าแปดล้านก็ซื้อ ก็มันไม่รู้หรอกเรื่องพวกนี้นะ เรา เราไม่รู้หรอกนะบางทีเขาก็เขาเรียกว่าสร้างเคกันก็ได้นะ เขาเรียกว่า เป็นละครน่ะละครลงใหญ่จะซื้อจริงหรือเท็จผมบอกแล้วไงเราไม่ต้องไปสนใจนะ เขาเรียกว่าบางที เราก็สร้างกันได้อย่างผมเนี่ยบอกโอ้วันนั้นท่านสุชาติซื้อผมไปสิบสองล้าน ท่านนู้นซื้อผมไปแปดล้าน ท่านนี้ซื้อไปยี่สิบล้าน มีคนมาให้ผมสามร้อยล้านผมยังไม่ปล่อยเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นการสร้างเคให้ตัวเอง ไอ้คนซื้อก็ได้หน้าไอ้คนขายก็ได้ราคา หมายถึงได้มีราคาค่าตัว ชิวๆเขาเรียกว่าวินวิน แต่จริงๆแล้วมันจริงหรือเปล่าเราวงนอกเราไม่รู้หรอก นะแต่คนไม่รู้ว่าโอ้ยเขาซื้อขายจริงไหมนั่นน่ะเห็นเปล่านั่น อย่างงู้นอย่างนี้เล่นกันไปแต่คนรู้ เขาก็หรือคนไม่ได้สนใจเราปล่อยวางเรื่องราคาเราไม่ได้ไอ้นี่ไง มันแท้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่พระมันแท้หรอวะอะไรอย่างเงี้ยเราไปสนใจตรงนั้นดีกว่า นะเรื่องราคาเรื่องอะไรช่างมันเดี๋ยวถึงเวลาดูกันให้เป็นก่อนที่ผมมักจะบอกว่าดูแท้ให้เป็นก่อนนะ ดูแท้ให้เป็นก่อนพอดูแท้ให้เป็นแล้วมันก็สนุกแล้ว ท่านสุชาติบอกว่าพระสมเด็จ ถ้ากลุ่มครูสมชายกลุ่มพระเครื่องเรื่องง่ายๆเห็นเสร็จเราสมเด็จเสร็จสมชายนะ สมเด็จเสร็จสมชายไม่ใช่เสร็จทุกรายเสร็จสมชาย ไม่ยาก จริงแล้วเนี่ยผมบอกเพื่อนแล้วไง พระแท้อยู่ที่พระ จะโปรโมทอะไรหรือไม่โปรโมทอะไรก็ช่างเขาเราไม่ให้ความสนใจไง ถ้าสนใจว่ามาเรียนรู้มาดูกันว่าเออยังไงและเราก็จะสามารถพิจารณาได้นะ ว่าองค์ไหนมันแท้ไม่แท้หรือไม่แท้ทั้งหมด เราก็รู้เราก็ทำ ผมถึงบอกว่าเวลาเรารู้จักพระแท้เราจะเห็นพระปลอมแล้วเราจะเห็นสันดานคน นะ เราก็จะเห็นสันดานคนจะเห็นพฤติกรรมจะเห็น หลายๆเรื่องพระแท้เป็นนี้พอเราไปดูโหแม่งเล่นพระอย่างนี้กันเลยเหรอเนี่ยเราก็รู้แล้ว เราก็เห็นแล้วโอ้โหทั้งหมดทั้งยวงนี่ <laughs> ปลอมหมดเลยหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้ว มันก็เป็นอย่างนั้นเราก็จะเห็นเนี่ย เขาอาจจะหลอกคนอื่นได้แต่หลอกคนที่ เรียนรู้ถูกต้องไม่ได้รู้จักพระแท้ไม่ได้ยังไงเขาก็มีวิธีดูของเขา นะท่านกฤษดาอัมพรบอกว่าขอบคุณครูให้แนวคิดที่ชันฉลาดมากครับ ผมหลงทางมานานศึกษามาหลายสำนัก สุดท้าย หลงทางมาได้ฟังแนวคิดแบบครู เริ่มพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งขอติดตามครับครับยินดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ คือการให้ความรู้นะผมถือว่าผมก็ไม่มีอะไรให้พวกท่านนอกจากความรู้ นะในช่วงนี้ก็เราก็เรียนรู้กันไปปูพื้นฐานกันใหม่เราเรียกว่าเราปูพื้นฐานกันใหม่มองเห็นความรู้ได้ก็มองเห็นคนรู้ได้ นะแยกความเชื่อได้เราก็จะสามารถ ปฏิเสธมันแล้วเราก็จะหาทางที่เราจะเรียนรู้ความจริงให้ได้ ถ้าเราเรียนรู้ความจริงได้เราก็เป็นผู้รู้ได้เป็นผู้รู้จริงได้ เราไม่ไม่เชื่อนะเราเรายึดความจริงเป็นหลัก พอเรายึดความจริงเป็นหลักได้เราเรียนรู้เป็นความจริงเราเป็นผู้รู้จริงเราเชื่อตัวเองได้และเราก็สามารถจะไป จับพระตรงไหนก็ได้ไม่ต้องจับพระเซียนด้วยเราก็ ที่ไหนทุกคนทุกแห่งที่เราเห็นพระแท้เราก็จับได้ เราก็จะสามารถเกิดการอนุรักษ์ได้ตัวเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนนะจะสังเกตดูเวลาผมโชว์พระพระผมเยอะมาก และเป็นพระเก่าพระโบราณก็เยอะเยอะมากเหมือนกันนั่นแหละเราจะอนุรักษ์ได้ถูกทาง เซียนจะเล่นยังไงก็ช่างผมไม่สนใจผม ผมอย่างนี้อ่ะความรู้ผมแบบนี้ผมก็ สะสมผมแบบนี้ ได้ แล้วผมไม่กลัวว่าพระผมจะปลอมเพราะอะไร เพราะว่าความรู้มันถูกต้องดีแล้ว เราก็สามารถรู้ด้วย รู้ด้วยตัวเราเองแล้วแล้วเราสามารถให้ความรู้คนอื่นเป็นครูที่ดี ของคนอื่นได้แล้วให้คนอื่นนะเป็นครูที่ดีตามเรามาได้ ให้ความรู้เขาได้แล้วก็ ให้ความจริงเขาได้ อธิบายได้ทุกทุกอย่างที่ที่เรารู้ได้เราไม่ได้อยู่บนความเชื่อไง เรื่องแม่พงแม่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อธิบายได้แต่เราจะอธิบายให้ใคร แค่นั้นแหละเราจะมอบความรู้ให้ใครบ้างอันนั้นมันเรื่องของส่วนตัวนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราต้องให้ นะจำเป็นต้องให้ความรู้ลงมา เพื่อให้ทุกคนได้มองเห็นความรู้ ได้มองเห็นครู ได้มองเห็นความจริง แยกความเชื่อออกไปจะได้ไม่ไม่ตกเป็นเหยื่อนั่นแหละคือปณิธานผมมันเป็นอย่างนั้นปณิธานผมมันเป็นอย่างนั้น นะ วันนี้ขอให้ปัญญาจงสถิตกับเพื่อนๆครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด